รำลึกคณะสวนสัตว์มนุษย์วันว่างๆ Show Original Line-up ผู้ประกอบการธุรกิจค้าของเล่นทรงเอคณะแรกของประเทศไทย วันว่างๆ Show บุกเบิกโดยท่านผู้อำนวยการไอเบิร์ดวันว่างๆที่เป็นผู้ปลุกปั้นคณะสวนสัตว์มนุษย์วันว่างๆ Show โดยนำเอากลุ่มคนซาจีที่มีสติปัญญาไม่สมประกอบนำมาเพื่อให้เข้าเป็นหนึ่งในคณะโดยมุ่งหวังกระทำการเพื่อสร้างความสนุกสนานผ่านการแสดงของเหล่าของเล่นทรงเอเพื่อให้ทรงเอดูจุดที่ทำให้คณะสวนสัตว์มนุษย์วันว่างๆ Show โด่งดังคือการนำเอาแบงค์เลสเตอร์และเกื้อเพียวพังมาขึ้นสังเวียนชกกันโดยใช้จุดขายในความไม่ครบถ้วนทางด้านสติปัญญาของทั้งสองคนซึ่งสร้างความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่ทรงเอทรงซอจนเกิดตำนานศรีธัญญาไฟขึ้นมาโดยมีผู้สนับสนุนอย่างท่านรองผู้อำนวยการณโบ๊ทโอนไวที่เข้ามาควบคุมการแสดงของนักแสดงให้เป็นไปอย่างสนุกสนานต่อมาจึงได้เฮียจินแอนแก้วเข้ามาร่วมคณะแต่ก็เข้ามาเพียงระยะเวลาสั้นๆก่อนจะไม่ได้รับการต่อสัญญาเนื่องจากปัญหาทางด้านระยะทางในการเข้ามาร่วมแสดงปัจจุบันคณะสวนสัตว์มนุษย์วันว่างๆ Show ยังเปิดแสดงอยู่ถึงแม้ว่าสมาชิกไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้อำนวยการณโบ๊ทโอนไวเกื้อเพียวพัง 100% และเฮียจินแอนแก้วจะไม่ได้อยู่ในคณะแต่ท่านผู้อำนวยการไอ้เบิร์ดวันว่างๆก็ยังลุยงานพร้อมกับแบงค์เลสเตอร์ออกเดินทางไปมอบความบันเทิงสร้างเสียงหัวเราะให้กับกลุ่มทรงเอในงานเลี้ยงต่างๆจนกระทั่งแบงค์เลสเตอร์ได้เสียสละตนเองภายในหน้าที่ขณะกำลังทำการแสดงกระดกรีหนึ่งแบนให้หมดในทีเดียวขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้อำนวยการไอ้เบิร์ดวันว่างๆให้สู้ต่อไปถึงแม้ว่าแบงค์เลสเตอร์จะจากไปแต่ก็ยังเหลือเกื้อเพียวพัง 100% ไว้ที่คาดว่าน่าจะทนกว่าแบงค์เลสเตอร์กองบรรณาธิการข่าวปดรายงาน